เอาเสือไปเปิดเข่า เอายกขึ้นมา เตะติดบล็อกเอายังเกี่ยวได้ยกขึ้นมาเอารอบโกยนะครับ
ลมศักดิ์ได้แต้ม
ต้องมีก๊อกสองนะครับถึงเอาอยู่นะครับ ยกขึ้นมาเจ้าเก่งเตะโอ้โหครับยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ
ลมศักดิ์ได้แต้ม
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อยนะครับโอ้โห เอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อยยกขึ้นมาเตะติดบล็อกเสียโอ้โห
ลมศักดิ์ได้แต้ม
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เตะโอ้โหยังโอ้ยเกี่ยว
ตังพนิชได้แต้ม
ไม่อยู่นะครับ
12-10
12-10นะครับ ผู้หลังกายกำลังรับชมขอบคุณครับ โอ้ยสืบออกแล้วครับ
ลมศักดิ์ได้แต้ม11-12
11-12นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอ้ย โอ้
ลมศักดิ์ได้แต้ม
โหนะครับแต้มเท่ากันครับ12-12
12 เท่า
12-12นะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมา
ตังพนิชได้แต้ม
12-13นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะโอ้ยยังอยู่ไม่อยู่แล้วครับโอ
ตังพนิช้ได้แต้ม
14-12นะครับเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปเปิด
ออก
ลูกออกนะครับ
ลมศักดิ์ได้แต้ม
13-14นะครับเอาละ
13-14
13-14นะครับจะตีเสมอได้หรือไม่นะครับ เอาเสิร์ฟมาตัดยอด1 2บล็อกติดโอ้
ลมศักดิ์ได้แต้ม
ยนะครับ โอ้ยนะครับ เตะไปติดบล็อกเจ้า บอลนะครับแต่เท่ากัน14-14เริ่มไปเปิด โอ้
ดีลมศักดิ์ได้แต้ม15-14
15-14 เอาเปิด เอายกขึ้นไป เตะโอ้หลอดบล็อกไปนะครับ15-15นะครับแต้มเท่ากัน เอาเปิด เอายกขึ้นไปเตะเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
หล่มสักได้แต้ม 16-15
16-15 เกมไม่เกมนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เตะโอ้โหยังไม่เกมนะครับยังล็อกได้อยู่
จันทบุรีได้แต้ม 16 เท่า
16-16ทักทายนะครับทั้ง90ท่านนะครับ เอาเสือไปเปิดดึงเอายกขึ้นมา เตะเรียบร้อย
หล่มสักได้แต้ม 17-16 เปลี่ยนแดน ในเซตที่1หล่มสักชนะ 17-16 นักกีฬาพักครับ